ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งคุณตื่นมาแล้วรู้ว่าซนฮึงมินนั้นไม่ได้อยู่กับท็อตแนมฮอสเปอร์อีกต่อไปแล้วเนี่ย คุณจะรู้สึกยังไงครับ ผมขออนุญาตพาทุกคนย้อนกลับไปซึมซับทุกความทรงจำที่ Impact ต่อหัวใจของแฟนไก่เดือยทองและแฟนบอลทั่วทั้งโลก กับการจากลาของชายที่ชื่อว่าซนฮึงมินหลังจากที่เขาประกาศอำลาท็อตแนมฮอสเปอร์อย่างเป็นทางการครับ
ข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag อร่อยเข้มเต็มซอง
หลังจากที่รับใช้สโมสรมาอย่างยาวนานตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ซนไม่ใช่แค่ดาวยิงระดับตำนานของทีมนะครับ แต่ว่าเขาคือหัวใจของทีม คือรอยยิ้มของแฟนบอล คือความหวังในวันที่ทีมลำบาก และวันนี้เราจะพาทุกคนไปรื้อความทรงจำครั้งสำคัญ กับ สี่ เหตุการณ์สุด อิมแพค ของซนฮึงมิน ตลอดระยะเวลาเส้นทาง สิบ ปี ในสีเสื้อของท็อตแนมฮอสเปอร์ เริ่มกันที่เหตุการณ์แรกนะครับ ต้องแบกทีมหลังเคนย้ายออกจากทีมไปตอนที่แฮร์รี่เคนย้ายออกไปเมื่อซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม นะครับ บอกตรงๆเลยนะครับว่าแฟนไก่หลายคนก็คงรู้สึกว่าพวกเขาโดนถอนเสาหลักออกไปทั้งต้นเลย เพราะว่านี่คือนักเตะที่ยิงไป สามสิบ ประตูในลีกในซีซั่น สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ทั้งทั้งที่ทีมเนี่ยไม่ได้ไปแชมเปี้ยนลีกซะด้วยซ้ำครับ และยังเป็นกัปตันทีม เป็นเจ้าของสถิติยิงประตูสูงที่สุดตลอดกาลของสโมสร คือถ้าไม่มีเคนเนี่ยหลายคนก็กลัวว่าสเปอร์จะหล่นฮวบ และกลายเป็นทีมกลางตาราง หรือไม่ก็หลุด top six ไปเลยหรือเปล่าเพราะสถิติที่ออกมาเนี่ยเผยว่าทั้งเคนและซอนนั้นเป็นคู่หูที่จ่ายให้การยิงประตูรวมกันมากที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกที่ สี่สิบเจ็ด ประตูครับ แต่สุดท้ายครับพอเคนตัดสินใจย้ายออกไปหาความท้าทายใหม่ๆ ใครล่ะครับที่ต้องก้าวมาเป็นผู้นำแทน ใครล่ะครับที่ขึ้นมาแบกแนวรุกเต็มตัว ก็คือซอนฮึงมินนั่นแหละครับบอกก่อนนะครับว่าตัวซอนนั้นไม่ใช่คนที่รับมือกับความกดดันไม่เป็นนะครับ เพราะว่าเขาเองเนี่ยก็เคยเป็นดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกมาแล้ว แล้วก็เคยช่วยสเปอร์ลุยจนถึงรอบชิงแชมเปี้ยนลีก แต่สถานการณ์หลังเคนย้ายออกไปเนี่ยมันต่างออกไปครับ เพราะเขาเนี่ยไม่ได้มีคู่หูที่เล่นรู้ใจกันเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว ซนต้องรับหน้าที่เป็นทั้งคนยิง คนปั้นเกม และบางเกมก็ต้องถอยลงมาต่ำเพื่อเชื่อมเกมเองด้วยครับ มันเป็นภาระที่หนักมากนะครับ โดยเฉพาะในระบบของแอนส์ ปอสเตโคกรูที่ต้องการให้เกมบุกเดินหน้าตลอดเวลา ทุกคนต้องมีส่วนร่วมกับเกมรุก และทุกตำแหน่งต้องกล้าเล่นและกล้าเสี่ยง ซึ่งพอซีซั่น สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ครับ สเปอร์ก็จัดการให้อังเก้ ปอสเตโคกรูเข้ามาคุมทัพ ซึ่งตอนนั้นแอนเนี่ยเปิดเผยไปในๆว่าเขาจะไม่หาตัวแทนแฮร์รี่เคนแบบตรงๆ แต่จะเปลี่ยนวิธีการเล่นแทนครับ ก็กลายเป็นตีซนนี่แหละครับที่ถูกดันขึ้นมาเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้า ซึ่งหลายต่อหลายเกมครับเขาต้องเล่นตรงนั้นทั้งๆที่ไม่ใช่ตำแหน่งที่ถนัดเลยนะครับ ปกติแล้วนะครับซอนเล่นเป็นปีกซ้ายที่ตัดเข้าขวาแล้วซัดเต็มข้อ แต่แน่นอนครับด้วยความเป็นมืออาชีพซนฮึงมินไม่เคยปริปากบ่นอะไร แล้วก็เล่นด้วยความทุ่มเทสุดๆ จนยิงได้ สิบเจ็ด ประตูในลีก และมีอีก สิบ แอสซิสต์เป็นของตัวเองครับ ซอนทำทุกอย่างนะครับ ทั้งยิงประตูและสร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีม และที่สำคัญเนี่ยคือเขาไม่เคยหายไปจากเกมครับ แม้ว่าจะไม่มีเคนคอยทำชิ่ง ไม่มีเพื่อนรักให้พึ่งพาอีกต่อไป โดยซีซั่นนั้นสองตำแหน่งหลักๆที่ซนต้องรับประจำการคือปีกซ้ายและ false nine ซนลงเล่นปีกซ้ายไป สิบสาม เกม และ false nine ไป ยี่สิบสาม เกมนะครับ และซนก็กลายเป็นผู้นำอย่างแท้จริงทั้งในและนอกสนาม โดยเขาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมและรับหน้าที่พาสเปอร์ก้าวต่อไปในยุคใหม่ เขาคือคนที่เล่นแบบถวายหัวเพื่อทีมทุกนัดเลยครับ ทุ่มเทสุดตัว และคอยกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมอยู่ตลอดเวลา บอกได้เลยว่าสไตล์ของซนนั้นไม่ใช่แค่การยิงประตูหรือว่าโชว์หวือหวานะครับ แต่ว่าเป็นความเป็นมืออาชีพ ความอึด ความนิ่ง และความเสียสละที่ทำให้เพื่อนร่วมทีมยอมรับ และที่โคตร impact ก็คือ แม้ว่าจะไม่มีเคน แต่ซนก็พาสเปอร์เปิดหัวฤดูกาลใหม่ได้อย่างโหดสุดๆ มีช่วงที่ขึ้นไปเป็นจ่าฝูงของลีก พาทีมเล่นฟุตบอลเกมรุกแบบสะใจแฟนบอล ทั้งๆที่เป็นการ reset ทีมครั้งใหญ่ และสิ่งที่หลายคนอาจไม่ทันสังเกตนะครับ แต่การที่ซนก้าวขึ้นมาแบกทีมหลังจากเคนย้ายออกไปเนี่ย มันก็มีผลต่อบรรยากาศในทีมเป็นอย่างมากครับผู้เล่นอายุน้อยหลายคนต่างออกมาพูดในเชิงชื่นชมว่า การมีซนฮึงมินอยู่ในทีมทำให้พวกเขารู้สึกมั่นใจมากขึ้น รู้สึกว่าทีมยังมีเสาหลักให้พึ่งพาได้ และสามารถเดินหน้าไปได้ แม้จะไม่มีเคนอยู่ต่อไปแล้วก็ตาม และนี่แหละครับ น่าจะเป็นหนึ่งในเหตุการณ์สุด Impact ที่แฟนๆไก่เดือยทองไม่มีวันลืม เราไปต่อกันที่ประเด็นที่ สอง ครับ ลูกยิงปุสกัสอวอร์ดในปี สองพันยี่สิบ อีกหนึ่งในโมเมนต์ที่ไม่มีแฟนบอลสเปอร์คนไหนกล้าลืมนะครับ นั่นคือลูกยิงที่ทำให้ซนฮึงมินคว้ารางวัลฟีฟ่าปุสกัสอวอร์ดในปี สองพันยี่สิบ ซึ่งมันไม่ใช่แค่ลูกยิงธรรมดา แต่ว่ามันคือศิลปะการทำประตู แบบที่หาได้ยากในฟุตบอลระดับสูงครับ มากไปกว่านั้นนี่เป็นประตูที่สะท้อนให้เห็นถึงสิ่งที่ทำให้ซนฮึงมินนั้น กลายเป็นซูเปอร์สตาร์พรีเมียร์ลีกและเอเชีย ประตูนั้นเกิดขึ้นในเกมที่สเปอร์เปิดบ้านถล่มเบอร์ลี่ไป ห้าศูนย์ ครับ เมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันสิบเก้า ตอนนั้นเนี่ยบอลอยู่ในเท้าของซนบริเวณหน้ากรอบเขตโทษฝั่งตัวเองนะครับ คือก็ไกลมากแหละครับ แล้วก็ไม่มีใครคิดว่าเขาจะทำอะไรได้มากกว่าการจ่ายบอลออกไปด้านข้างหรือว่าเปลี่ยนจังหวะเกม แต่สิ่งที่ซนเลือกทำเป็นสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดเลยครับ เขาเก็บบอลไว้กับตัวเองแล้วก็เริ่มวิ่งเลี้ยงบอลไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ตอนแรกก็เหมือนแค่ลากบอลธรรมดาธรรมดาใช่ไหมครับ แต่พอผ่านคู่แข่งไปหนึ่งคนสองคน สาม คน ทุกอย่างเริ่มบ้าคลั่งขึ้นเรื่อยๆ ซนวิ่งทะลุกลางสนามไปแบบเดี่ยวๆ ผ่านกองหลังเบอร์ลี่ไปถึง หก คน และเข้าไปดวลกับผู้รักษาประตูก่อนจะจบสกอร์ด้วยความนิ่ง ยิงแบบเรียดๆเข้าไปไม่ต้องสับไกลอะไรแรงครับ แต่ลูกยิงลูกนั้นทำเอาทั้งสนามเงียบกริบไปชั่วขณะ เหมือนทุกคนยังงงอยู่ว่าเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น เพราะมันทั้งเร็ว มันทั้งนิ่ง และมันทั้งเหนือความคาดหมายมากๆ มันคือการโซโล่ไปยิงแบบเต็มรูปแบบเลยนะครับ ที่บอกเลยว่าในฟุตบอลยุคนี้น้อยคนจะทำได้ เพราะตั้งแต่สมัยนี้ครับ เล่นกันเป็นระบบ คู่แข่งก็รู้ทัน มีแผนรับเป็นทีม แต่ซนแหกทุกระบบด้วยการใช้ความเร็วกับการ control บอลและก็ความกล้า เล่นงานแนวรับเบอร์ลี่ทั้งหมดจนเสียทรง ไม่น่าแปลกใจอะไรที่ทำให้ลูกยิงลูกนี้นั้น ได้เสียงโหวตจากทั่วโลกให้คว้ารางวัลปุสกัสอวอร์ดซึ่งถือเป็นรางวัลสำหรับลูกยิงที่สวยที่สุดแห่งปี และต้องบอกว่าเป็นครั้งที่สองในหน้าประวัติศาสตร์ที่นักเตะเอเชียคว้ารางวัลนี้มาได้ครับ สิ่งนี้ครับกลายเป็นความภาคภูมิใจระดับทวีปเลยก็ว่าได้ อีกอย่างครับที่ทำให้ลูกนี้พิเศษเนี่ยคือมันไม่ได้แค่สวยนะครับแต่ว่ามันสวยในแง่ของบริบทด้วย เพราะช่วงนั้นเนี่ยฟอร์มของซนกำลัง peak ครับกำลังไต่เต้าขึ้นมาเป็น senior ในทีมได้รับโอกาสลงสนามมากมาย มันก็เลยยิ่งตอกย้ำว่าซนฮึงมินนั้นไม่ได้มีดีแค่ความขยันหรือว่า speed เท่านั้น แต่เขาสามารถเป็น match winner ตัวจริงได้ ที่สามารถเปลี่ยนเกมด้วยตัวของตัวเอง และถ้ามองย้อนกลับไป มันคือประตูที่ส่งผลให้ชื่อของซนฮึงมินดังแบบกระหึ่มโลก คนที่ไปดูพรีเมียร์ลีกก็ยังจำลูกยิงลูกนี้ได้ครับ เพราะมันถูกแชร์ไปในทุกๆแพลตฟอร์ม ดังนั้นถ้าจะพูดถึงอีกหนึ่งเหตุการณ์สุด impact ของตีซอนในสีเสื้อสเปอร์ ลูกยิงปุสกัสอวอร์ดลูกนี้ต้องอยู่ในความทรงจำของใครหลายๆคนอย่างแน่นอน เพราะมันคือประตูที่เปลี่ยนภาพจำของเขาจากแค่นักเตะขยันวิ่งดูไม่มีอะไร ให้กลายเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลกที่ไม่มีใครในพรีเมียร์ลีกมองข้ามเขาได้อีกต่อไป ผ่านกันไปแล้ว สอง เหตุการณ์ครับแฟนๆไก่เดือยทองยังจำลูกยิงลูกนี้ได้อยู่ไหมและไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับไปดูเหตุการณ์ที่สามครับนักเตะเอเชียคนแรกที่ยิงได้ถึง หนึ่งร้อย ลูกในพรีเมียร์ลีกอังกฤษประเด็นที่สามที่เราจะพูดถึงกันมันคือความยิ่งใหญ่ระดับหน้าประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะนี่คือการที่ซอนฮึงมินกลายเป็นนักเตะจากทวีปเอเชียคนแรกที่ยิงถึง หนึ่งร้อย ประตูในพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จและฟังดูเหมือนมันอาจจะเป็นแค่ตัวเลขธรรมดาธรรมดาใช่ไหมครับ แต่ว่าความจริงนั้นมันมากกว่านั้นเยอะเลยครับ เพราะถ้าเราย้อนดูตลอดเส้นทางนักเตะเอเชียที่เคยมาโลดแล่นในอังกฤษมีไม่น้อยเลยนะครับทั้งญี่ปุ่นเกาหลีใต้อิหร่านอิรักหรือแม้แต่จีนเองเนี่ยแต่ไม่มีใครเลยครับที่เฉียดเข้าใกล้หลักร้อยแบบที่ซอนทำได้ซนฮึงมินใช้เวลาทั้งหมด แปด ซีซั่นกับสเปอร์ในการสร้างสถิตินี้ครับ เขาไม่ได้ยิงกระจายทุกปีนะครับ แต่ว่าที่น่าประทับใจคือความคงเส้นคงวาของเขา ปีไหนทีมฟอร์มดีเขาเป็นตัวแบก ปีไหนแฮร์รี่เคนเจ็บเขาก็แบกอีก ปีไหนระบบเปลี่ยนเขาก็ยังยิงได้ เรียกว่าต่อให้แท็กติกเปลี่ยนโค้ชเปลี่ยน แต่ชื่อของซนฮึงมินก็ยังอยู่ในทำเนียบดาวซัลโวของทีมอยู่เสมอ และคุณต้องไม่ลืมด้วยนะครับว่าเขาไม่ได้เป็นกองหน้าตัวเป้านะครับ เขาเป็นปีกซ้ายธรรมชาติที่คอยเลี้ยงตัดเข้าในเข้ามายิงซะมากกว่า หรือบางช่วงเนี่ยก็ต้องไปยืนเป็นหน้าเป้าจำเป็นบ้าง เพราะทีมไม่มีทางเลือกอื่น ซึ่งมันก็ยิ่งทำให้ประตูที่เขายิงได้นั้นมีความหมายเพิ่มมากขึ้นเข้าไปอีกนะครับ เพราะมันไม่ได้มาจากบทบาทที่เน้นการยิงเป็นหลัก แต่เขายังยิงได้เยอะกว่ากองหน้าหลายคนซะด้วยซ้ำ อีกสิ่งที่น่าสนใจคือการยิงครบ หนึ่งร้อย ลูกของซนเนี่ยไม่ได้มาเพราะการที่เขาไปอยู่กับทีมยักษ์ใหญ่อย่างแมนซิตี้ เชลซี แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อาร์เซนอล หรือว่าลิเวอร์พูล แต่เขาทำได้กับทีมที่อยู่ในกลุ่มบิ๊กซิกอย่างสเปอร์ครับ ทีมที่ว่ากันตามตรงบางปีก็อาจจะหลุดไปอยู่กลางตาราง หรือไม่มีแชมป์ติดไม้ติดมือเลย แต่ว่าเจ้าตัวก็ยังคงรักษามาตรฐานได้อย่างต่อเนื่อง ช่วงเวลาที่เขายิงถึง หนึ่งร้อย ลูกเนี่ยนะครับก็คือในช่วงเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสาม ครับ เกมนั้นเป็นเกมที่สเปอร์เจอกับไบรตันและสเปอร์ชนะไป สองหนึ่ง แน่นอนว่านั่นไม่ใช่ลูกยิงธรรมดาครับ มันเป็นประตูสุดสวยจากการปั่นโค้งด้วยขวาจากนอกกรอบเข้าเสาไกล เรียกว่าเป็นลูกยิงไกลสไตล์ซนฮึงมินเลยก็ว่าได้ ทันทีที่บอลพุ่งเข้าไปครับ คนดูทั้งสนามลุกขึ้นยืนปรบมือให้กับหน้าประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นตรงหน้า นี่คือความสำเร็จของเด็กเอเชียคนหนึ่งครับที่กู่ก้องให้โลกได้เห็นว่านักเตะจากฝั่งเอเชียก็สามารถยิ่งใหญ่ในลีกที่ดีที่สุดในโลกได้เหมือนกัน ขอให้คุณมีความสามารถมีความพยายามและไม่ยอมแพ้ ซึ่งซอนฮึงมินคือแบบอย่างของสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดเลยครับ เอาจริงๆเนี่ยมันคือสัญลักษณ์ของความกล้าฝัน ความทุ่มเท และการพิสูจน์ว่าเอเชียเองเนี่ยก็ส่งซูเปอร์สตาร์มาสู่พรีเมียร์ลีกได้เหมือนกันนะครับ ประเด็นสุดท้ายครับเป็นประเด็นที่ถือว่าเป็นตอนจบที่สวยงามที่สุดเลยครับ กัปตันซนพาทีมคว้าแชมป์ยูโรปาถ้าคุณจะพูดถึงซนฮึงมินกับความว่า Impact สุดท้ายก่อนจากท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยผมว่าคงไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่าการที่เขาในฐานะกัปตันทีมด้วยนะครับพาสเปอร์คว้าแชมป์ยูโรปาลีกได้สำเร็จ คุณลองนึกภาพตามนะครับหลังจากอยู่กับสโมสรมาเกือบทศวรรษผ่านช่วงเวลาทั้งดีและเลวร้ายมาด้วยกันซนคนเดิมคนนี้เลยแหละครับที่เคยถูกวิจารณ์ว่าไม่ได้มีความเป็นผู้นำในสนามและมักจะมีอารมณ์ร้อนแต่กลับกลายเป็นคนที่แบกความคาดหวังของทีมไว้ทั้งซีซั่นการเปลี่ยนผ่านจากแฮร์รี่เคนนั้นไม่ได้ง่ายนะครับแต่ซนคือคนที่ไม่เคยหนีไปไหน เขาสวมปลอกแขนกัปตัน และไม่ได้เป็นแค่สัญลักษณ์ แต่ว่าเขาทำหน้าที่ตรงนั้นจริงๆครับทั้งการปลุกใจเพื่อน ประคองเกมในช่วงเวลาที่ยากลำบากไปจนถึงการตัดสินใจในสนาม มันก็เลยทำให้ถ้วยยูโรป้าใบนี้ครับไม่ใช่แค่แชมป์ธรรมดาธรรมดาเท่านั้น แต่คือของขวัญชิ้นสุดท้ายที่ซอนมอบให้กับแฟนบอลหลังจากผ่านทั้งช่วงเวลาที่ยากลำบาก ความผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่า แพ้ในนัดชิงคาราบาว แพ้ในนัดชิงแชมเปี้ยนลีก รวมถึงยังมีฤดูกาลที่ขึ้นลงลงเปลี่ยนกุนซือมาไม่รู้กี่คน แต่สุดท้ายครับในวันที่คนทั้งโลกอาจจะไม่ได้เชื่อด้วยซ้ำว่าสเปอร์จะไปถึงตรงนั้นได้เนี่ยซอนกลับพาทีมก้าวข้ามทุกคำสบประมาทด้วยความเป็นผู้นำที่คอยอยู่เคียงข้างทุกคนในทีมอยู่เสมอครับซอนคือคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นตลอดเวลานะครับยืนอยู่ในนัดชิงยูโรปาลีกท่ามกลางเสียงเชียร์นับหมื่นและเมื่อเสียงนกหวีดหมดเวลาดังขึ้นซอนคือคนแรกที่เงยหน้าขึ้นฟ้าแล้วหลั่งน้ำตาแห่งความสุขออกมาพร้อมกับชูถ้วยแชมป์ยุโรปใบแรกในชีวิตกับทีมที่เขารักและภักดีมาตลอดมากไปกว่านั้นคือเขาไม่ได้เอาช่วงเวลานี้ไปพูดถึงตัวเองเลยนะครับแต่ว่าซอนกลับเลือกพูดถึงทีมพูดถึงแฟนบอลและพูดถึงคำว่าเราทำได้ซึ่งมันยิ่งตอกย้ำว่าตลอดระยะเวลาที่เขาอยู่ที่นี่ซอนไม่ได้แค่ยิงประตูครับไม่ได้แค่ลงสนามไปวันๆแต่เขาฝากหัวใจทั้งหมดไว้กับสโมสรแห่งนี้จริงๆหลังจบเกมที่สเปอร์เอาชนะแมนยูไป หนึ่งศูนย์ ในนัดชิงยูโรปาลีกครับซนบอกว่าผมพูดเลยว่าถ้าคุณจะถามผมแบบนี้ผมก็คงจะเป็นตำนานไปแล้วล่ะทำไมผมจะพูดแบบนี้ไม่ได้ล่ะสิบเจ็ดปีที่ผ่านมาไม่มีใครเคยทำสำเร็จวันนี้ผมสามารถพูดได้เลยว่าผมน่าจะเป็นตำนานแล้วนี่คือสิ่งที่ผมใฝ่ฝันมาตลอดมันเกิดขึ้นจริงแล้วผมเป็นผู้ชายที่มีความสุขที่สุดในโลกเลยในเวลานี้คุณมองไปตลอดทั้งซีซั่นที่ผ่านมาคุณจะพบว่าเราเจอช่วงเวลาที่ยากลำบากมามากมายแต่สิ่งสำคัญคือพวกเรายังอยู่เคียงข้างกันอยู่เสมอเนี่ยแหละครับคือคำพูดของกัปตันทีมอย่างซอนฮึงมินผมว่าสำหรับแฟนสเปอร์ไม่น่าจะมีอะไรภูมิใจไปได้มากกว่านี้อีกแล้วนะครับกัปตันชูถ้วยแชมป์พร้อมอำลาไปในวันที่ทุกอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดและนี่จะกลายเป็นตำนานที่เล่าได้แบบไม่รู้จบในอีกหลายสิบปีข้างหน้าคนจะพูดถึงชื่อของซอนฮึงมินว่านี่แหละครับคือกัปตันในฝันที่ไม่ใช่แค่ใส่ปลอกแขนแต่ใส่หัวใจลงไปในทุกนาทีของการเล่นฟุตบอลให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ทั้งหมดนี้คือสี่เหตุการณ์สุดอิมแพคของซนฮึงมินกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับที่ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนชื่อของเขาจะไม่มีวันลบเลือนไปจากหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรเพราะซอนไม่ใช่แค่ดาวยิงไม่ใช่แค่สตาร์ดังจากเอเชียแต่เขาคือหัวใจของทีมและคือหัวใจของแฟนบอลสเปอร์ทั่วโลกนะครับเพื่อนๆแหละครับมีโมเมนต์ไหนของซอนฮึงมินที่ลืมไม่ลงบ้างลองคอมเมนต์มาบอกพวกเรากันหน่อยนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับ Here we go ไปแล้วเรียบร้อยซอนจะไปโลดแล่นต่อที่ แอล เอ เอฟ ซี ทีมจาก Major League Soccer ซึ่งก็ต้องบอกว่ารอติดตามย่างก้าวใหม่ของซนฮึงมินอย่างใจจดใจจ่อเลยแหละครับอย่าลืมไปเป็นกำลังใจให้กับตำนานนักเตะเอเชียคนนี้กันด้วยนะครับเรียกว่าสั่นสะเทือนทั้งวงการยุโรปและกำลังข้ามไปสั่นสะเทือนวงการฟุตบอลอเมริกาด้วยหวังว่าซอนจะประสบความสำเร็จมากขึ้นที่ Major League Soccer นะครับสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้กับการดูเกมเองละเลงข่าวครับมันจะทำให้คุณมีอรรถรสร่วมมากขึ้นถ้าคุณสามารถไปซื้อสิ่งนี้มาทานเวลาดูผมข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag ครับมีสี่รสชาติมะเขือเทศกุ้งสาหร่ายและข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag หัวหอม sour cream เคี้ยวเพลินเคี้ยวมันรสชาติถูกปากคำเดียวไม่มีพอหาซื้อได้แล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาหรือจะ delivery ผ่านแอปก็ได้นะครับช็อปออนไลน์ผ่านทาง Shopee ราคาเดิม ยี่สิบบาทเท่านั้นวันนี้เกมเองลาไปก่อนสวัสดีครับ